สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ EDU Flash News วันนี้จะนำเสนอกิจกรรมค่ายครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น Summer Camp ที่นักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ได้เข้าร่วมกับกิจกรรม เครือข่ายสถาบันผลิตครูอีสานล่าง ดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นกิจกรรมสำหรับนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ชั้นปี ห้า นักศึกษารหัส ห้าแปด จัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นกิจกรรมสำหรับนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ชั้นปี สี่ นักศึกษารหัส ห้าเก้า จัดโดยคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นกิจกรรมสำหรับนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ชั้นปี สอง และ สาม โดยชั้นปี สอง นักศึกษารหัส หกหนึ่ง จัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และชั้นปี สาม นักศึกษารหัส หกศูนย์ จัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กิจกรรมค่ายครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น Summer Camp เป็นกิจกรรมในระดับเครือข่าย โดยจะมีการนำเสนอผลงานในแต่ละชั้นปีอีกครั้ง ซึ่งจะมีการนำเสนอในรายการ EDU Flash News ในลำดับต่อไปค่ะ